ตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโตปโมทติ สุนังคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุ
คานเข้าไปอยู่กับเขา
พรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทา
หลวงพ่อเจิมให้หน่อย
วิกาตวานรพันตาเท ปทากิเน
หลวงพ่อเจิมหน้าผากให้หน่อยค่ะ
มาขยับไม่ขยับ
ขยับไปอีก
สาธุสาธุ
ไหวไหมล่ะพรุ่งนี้
สาธุโชคดีโชคดีโชคดี เป็นมงคลที่ดี
อืม
มา
อ่ะไปเข้าไปไปเจิมเลยค่ะ
มาแม่ได้ไปวินเราวินเข้ามา
มา
เอาไว้
เอาไว้
มาทำมาเลยโยม
เข้ามา
มา
เข้ามา
ไปส้มไป
นี่น้ำมนต์ไม่ใช่น้ำมนต์มาน้ำมนต์พุทธเจ้าน้ำมนต์ครูบาอาจารย์
ใช่สาธุ ไปที่เขาไป ไปให้หลวงพ่อนั่นให้ไป คนละกลุ่มก็สามารถทำได้ทำได้ตลอดนั่นแหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ